Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณ คุณพจน์พิสนภู คุณลาซีฟซี คุณสกายเลดคุณชานานันท์คุณสาสินิพา คุณดาร์คโฮไลซอน คุณเลสเดนอีวิลสถานสายความชั่วร้าย คุณแวมไพร์เอ็กคุณปกป้อง คุณสิทธิโชค และคุณแบ็คแคสไลเดอร์มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับการแนะนำ deck ใน Vanguard Zero ของเรานะครับ ในซีซั่นของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมนะก็มาเริ่มกันเลยกันไม่เป็นการเสียเวลากับ clan Shadow Paladin นะครับผมอ่ะ Shadow Paladin บอกก่อนนะว่าชุดนี้เป็น Revenger นะครับผมหลักๆจะเป็น Revenger นะครับโดยจะมีตัวเริ่มครับตัวใหม่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Just Bow นะอ่าอ่า Just Bow Revenger นะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมถึงใส่ Just Bow แล้วก็เห็นเกรดหนึ่งแวบๆทำไมถึงไม่ใส่ Blade Wing นะครับผมมันมีเหตุผลอยู่นิดหน่อยนะครับนะในการที่จะใส่ Just Bow กับ Blade Wing เนี่ยตัว deck มันเองจะต้องค่อนข้างจะแน่นของแน่นพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวเนี่ยอย่าง Raging Form เนี่ยที่เราใส่เข้ามาด้วยนะครับถ้าอ่านกันดูดีๆ มันต้อง retire Revenger นะครับสามใบแล้วก็หรือเปโดนะครับก็ต้อง retire Revenger นะครับซึ่งตัวที่ไม่ต้อง retire Revenger เอ่อมีไหมวะ ไม่มีนะครับมันส่วนใหญ่จะต้อง retire เป็น Revenger หมดเลยก็เลยใส่มาค่อนข้างยาก เราจะใส่ Just Bow ในการเรียกตัวมาช่วยเสริมเฉยๆนะครับ เกรดหนึ่งครับก็จะมีตัวไว้หาอ่าตัว มอเดตนะครับสองตัวหาหาฐานนั่นแหละนะครับหาฐานเบรกสองตัวแล้วก็จะมีโดลีนนะครับสี่ใบ พี จี สี่ แล้วก็ทำเป็สสามอ่าหลักๆ Just Bow นะครับจะมาเรียกในส่วนของนี่แหละไอโดลีนนี่แหละ เพื่อเอามาเล่นหงาย dam กับบัตเตอร์ดาร์กนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่งั้นก็จะมาเล่นกับตัวที่เอาไว้หาฐานสำหรับการที่ฐานมันไม่ออกแต่จริงๆกว่าจะได้ใช้ Just Bow เนี่ยก็ต้องบอกกันว่าก็ปาเข้าไปเกรดสามแล้วน่าจะได้เรียกพวกโดลีนออกมาแทนนะครับอ่ะมาที่เกรดสองกันบ้างครับมีมานาครับผมสี่ใบถามว่ามานาใส่ทำไมเยอะแยะนะครับมานามันเรียกตัวเกรดหนึ่งออกมาได้นะครับพอมาเรียกตัวเกรดหนึ่งออกมาได้ในช่วงเวลาที่จะกินเนี่ยอยากให้ดาร์ครูเลอร์กินนะครับให้เปรโดกินหรือให้เลจิ้งกินอย่างเงี้ยนะครับมานาช่วยเติมสนามในช่วงนั้นได้ดี และมันไม่มีค่าคอร์สครับมันแค่ใน turn ที่มันลงเฉยๆนะครับใครอาจจะไม่ชอบอาจจะลดเหลือสักสามใบอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไปอ่ะขอข้ามมาก่อนบัตเตอร์ดาร์ครับถ้ามีเต็มก็ใส่เต็มสี่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ทาทูนะครับทาทูเนี่ยเอาไว้ช่วยตอนต้นเกมได้นะครับผมมาเติมสนามตอนต้นเกมได้ แล้วก็ตัวที่ลงมามันค้างสนามทาทูมันลดค่า cost เหลือ cost เดียวอ่ะมันก็ยังเลยน่าใส่อยู่ถ้าทาทูมันเหมือนการ์ดจริงมันจะรู้สึกจะคว่ำสองมั้งนะครับนะมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่อย่างทาทูเนี่ยก็ไปเรียกพวกอ่า ไอตัวโดลีนออกมาก็ได้ เพราะ turn หน้าทา turn หน้าบอกเข้า turn เขาทาทูมันโดนตีตายอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายครับเป็นตัวนี้อ่ะเป็นตัวรีเวนเจอร์ตัวนี้ที่มากับชุดใหม่นะครับ เมื่อมันมีตัวเกรดต่ำกว่ามันลงมันจะบวก สามพัน นะที่ติดชื่อรีเวนเจอร์ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้นะครับถามมาถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่รีเวนเจอร์ลง Vanguard เราติดรีเวนเจอร์ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้จริงๆอ่ะมันใส่ตัวไอ้นั่นจะง่ายกว่าด้วยซ้ำกับตัวตีสิบสองมาคิวเลสนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าตัวตีสิบสองติดมาคิวเลสเนี่ยมันเป็น double rare เลยนะสำหรับน้องๆที่เล่นก็น่าจะเห็นอยู่ว่า double มันหนาขนาดไหน deck นี้กับ triple นะครับ double โดลินก็ double พี จี ยังพอเอาเมเดลครับได้ มานาก็ double ทาทูก็ double เปโดก็ double ถ้าเราจะเอา double มาอีกอย่างเงี้ยมันจะหายากแล้วก็เอาเข้าจริงๆอ่ะ มันใน turn หนึ่งอ่ะสมมตินะ มันบวกแค่ สามพัน ถ้าเป็นคอดัสอย่างเงี้ยไอ้ถ้าเป็นมาคิวเลสอย่างเงี้ยมันบวกแค่ สามพัน เราต่อ boost เจ็ดพันอ่ะมันแค่ หมื่นเก้าพัน เว้ย พอมันแค่ หมื่นเก้าพัน ปุ๊บมันดีแค่ตอนที่เขาเป็นเกรดสอง เก้าพัน นั่นแหละถ้าเขาได้ trig อะเราตีขึ้น หมื่นเก้าพัน มันก็ยังเข้าแต่ถ้าใน turn ถ้าเป็นตัวเนี้ยและใน turn เนี้ยมีเกรดที่ต่ำกว่ามันลงมาสองใบซึ่งเกรดต่ำกว่ามันลงมาสองใบทำยังไงอาจจะเอามานาลงมานาเรียกทัมเป็ตทัมเป็ตเขาหนึ่งเรียกเกรดศูนย์ call ลงมา อันนี้ก็เป็น trick trick หนึ่งที่ทำได้มันก็จะสองตัวสองตัวไอ้ตัวเนี้ยมันจะบวกไป หกพัน พอมันบวกไป หกพัน น่ะเรา boost ด้วย เจ็ดพัน น่ะ มันก็จะเป็นสอง สอง สอง สามโดยประมาณอ่าสอง สองเออเป็นสอง สองเพราะว่ามันขึ้นมาเป็น หมื่นห้าพัน แล้วบวก เจ็ดพัน เป็นสอง สองเวลาเขาโดเวลาเขาเป็นเกรดสามเขายืนหมื่นอ่ะแล้วโดน trig อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน เลยพอขึ้นไป สองหมื่นหนึ่งพัน ปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันยังถือว่ามันตีเข้าอยู่ไงมันจะไม่เหมือนมาคิวเลสถ้ามาคิวเลสอ่ะมันจะตีไม่เข้านะครับนะโอเคบัตดาก็ไม่มีอะไรมากครับไว้ยิงไว้หงายแดมโดลีนแค่นั้นเองนะครับเกรดสามครับของใหม่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งที่โลกแห่งความเป็นจริงแม่งทำไม่ได้นะครับถามว่าทำไมถึงทำไม่ได้เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงอะเกรดสามมัน fix อยู่ประมาณอะของชาโดว์อะ มัน fix อยู่ประมาณไม่เกิน แปดเก้า ใบนะครับแล้วมันก็ที่มันค่อนข้างแน่นแต่พอมันไปเป็นสิบสามใบอะมันก็ดีเพราะว่าเกรดสามเล่นจริงๆอะมันควรใส่มามอเดตอะสี่ใบอยู่แล้วมันเป็นเบรกและถ้าตอนนั้นอะมันต้องเลือกระหว่างสองสายก็คือสายเลจจิ้งกับสายดาร์ครูเลอร์พอมันเป็นสิบสามเนี่ยโอ้โหมึงใส่สองสายรวมกันได้สบายเลยจะเป็นดาร์ครูเลอร์หรือจะเป็นเลจจิ้งก็ได้นะครับโดยตอนนี้เราจะใส่เป็นดาร์ครูเลอร์สี่มอเดตสี่เลจจิ้งสี่เปโดหนึ่งนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าไม่จำอ่ามันมีถามว่ามันสามารถตัดทอนตรงนี้ได้ไหมสามารถตัดทอนได้นะครับก็ เลจจิ้งอ่ะ ด้วยความเป็นจริงมันควรใส่เต็มอยู่แล้วมอเดตเป็น break ride ปกติเขาก็ใส่เต็มกันก็ไปที่แปดมันจะเหลืออยู่ห้าใบห้าใบเนี่ย อ่า จะไปใส่เปโดเนี่ยสักสองหรือสามแล้วก็ที่เหลือเป็น Dark Ruler ก็ได้ เพราะต้องบอกก่อนว่า Dark Ruler โดน nerf ครับ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ได้เก่งเหมือนการ์ดจริง คือถามว่าอะไรที่โดน nerf ของ Dark Ruler ก็คือไอ้ skill one per turn นี่แหละ ตอน limit break สี่ ที่ยิง dam เขาได้ ถ้าเขามี สี่ dam หรือต่ำกว่า counter blast หนึ่ง กิน Revenger สองใบยิง dam มันบวกหมื่น คือการ์ดจริงมันไม่มี one per turn เว้ย การ์ดจริงมันสามารถ counter blast หนึ่งกิน สอง ยิง มันสามารถยิงตั้งแต่เขาหนึ่ง dam มาพุ่งไป ห้า dam ได้ โดยที่มันสามารถกินใน turn นั้นกิน สิบ ใบได้ อันนี้คือความสามารถของ Dark Ruler ในการ์ดจริง แต่พอมันเป็นอันเนี้ย Dark Ruler มันโดน nerf มาระดับหนึ่งเลย มันก็ทำให้ Dark Ruler ดูหงอยลงไปพอสมควรนะครับนะ อันนี้คือเราใส่ว่าเออโอเคว่ากูอวยนะ กูจะเล่น Dark Ruler เต็ม แล้วก็แค่ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าจะใส่จัดบาวจริงๆอ่ะ มันก็จำเป็นอาจจะต้องใส่ Dark Ruler กับมอเดตเยอะๆ เพราะว่ามันมีแค่ สอง ตัวนี้ที่ตอนนี้นะ ปัจจุบันติด Phantom แต่ถามว่า Just Bow เนี่ยไปใส่ตัวอื่นได้ไหม Phantom Buster Overlord ใส่ได้นะ ตัวนั้นก็ยังถือว่าใส่ได้อยู่นะครับนะถ้าใครมีตัวนั้นอยากเล่นตัวนั้นก็ยังใส่ได้นะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ใส่จริงๆเหลือ สาม ใบก็ได้ หรือว่าใส่เปโดไป สาม ใบก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ วิธีการเล่น โอ้โหไล่ยาวมาก หก นาทีแล้ว วิธีการเล่นนะครับ deck นี้สำหรับ trigger เนี่ยจะใส่เป็น draw หมดก็ได้แต่ว่าต้องบอกก่อนถ้า draw หมด draw เก้าใบ มันจะมีปัญหาเรื่องเอ่อ deck out แน่ๆนะครับ เราเลยขอใส่เป็นคีสี่ หรือถ้าจะลดในส่วนของ Dark Ruler กับเปโด จะลดจะเพิ่มตรงเนี้ยอาจจะใส่เป็นคีสาม draw หกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าการ์ดในนี้มันไม่อำนวยให้ใส่คีสามมันได้แค่คีสี่ draw ห้านะครับฮิวสี่นะวิธีการเล่นก็จะขึ้นมาตุ๊ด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 นะครับผมพอขึ้นถึงเกรดสามก็เอาถ้ายืนปกติแบบ perfect ก็จะเป็นมอเดตมอเดตตีปุ๊บถ้า hit van เกมนี้ hit van ง่ายช่างมันนะครับ เรียกโดลีนออกมา สองตัว ไว้ซ้ายไว้ขวาครับนะแค่นั้นเองนะครับ ไว้เล่นกับบัตดัก แล้วก็ทีเนี้ยพอขึ้นมาเราไม่พูดถึงเลจิงแล้วกันพอเลจิงก็มีคลิปของมันแล้วนะครับนะเวลาเราจะเล่นเนี่ยเราก็ตีกดแล้วก็ป้องกันอะไรไปเรื่อยครับ ทีเนี้ยพอบอกว่ามานาอย่างเงี้ยมานาเออพี่ถ้าสมมุติว่าผมเอาโดจัสบาวเรียกโดลีนมาซ้ายขวาอย่างเงี้ย เดี๋ยวมานาจะทำงานลำบาก เพราะว่ามันจะมีตัวคอข้างหลังลำบากแล้วมานาคอไม่ได้ อย่างนั้นถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันลำบากจริง หรือว่ามีมานาอยู่บนมือตั้งแต่ต้นเกมจริงๆก็ให้ไปเรียกโดลีนหนึ่งแล้วก็ตัวไว้หาฐานน่ะหนึ่งแต่ตัวหาฐานก็ลงมาไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ไปต่อหลัง van เอานะครับยืนต่อหลัง van เอาก็ได้ไป boost van ก็ได้ แล้วก็ถ้ามีมานาก็ลงมานาครับ แต่ก่อนจะลงก่อนอื่นก่อนใดนะ ก่อนที่จะมีเกรดสองหรืออะไร ให้ดู skill ไอ้นี่ก่อนนะครับ ถ้ามีตัวนี้ให้ลงตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ลงมานามานาเวลาเรียกมาปุ๊บไอ้เนี่ยมันก็จะบวกพลังไปด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีพอสมควรนะครับผมอ่ะพอถึง turn ที่ break ครับ break ได้ก็คือเบรกจริงๆมี just bow แล้วอะถ้าเบรกได้หลักๆ ก็จะไปเรียกบัตดาร์กมาหงาย dam ให้นะครับ เพราะว่า just bow มันไปเรียกโดลีนให้ละพอหงาย dam เสร็จปุ๊บ เราก็ break เป็น Dark Ruler ครับ พอเราลง Dark Ruler ทีเนี้ยเราก็อาจจะลงมานาไวนะครับ ลงมานา พอมานาปุ๊บลงมาอาจจะเล่นคู่กับตัว ทำเป็ดก็ได้ทำเป็ดไปลากออกมาสองตัวถ้ามีตัวนี้อยู่เหมือนเดิมครับมันก็จะได้ พลังเป็น หกพัน เลยแล้วก็ใช้ Tech Dark Ruler ครับ Counter Blast หนึ่ง แล้วก็กินสองตัวที่ออกมาเลยเพราะว่าถ้าตัวที่ออกมาจากมานาเราไม่ใช้อ่ะสุดท้ายมันก็จะหายไปอยู่ดีนะมันก็ต้องกลับเข้าไปใต้กองอยู่ดีอันนี้เราก็ยิงเล่นเลยนะครับเราก็ยิง dam เขาเล่นเลยยิงให้จริงๆมีโอกาสยิงก็ให้ยิงนะครับเพราะว่าเกมเนี้ย มันวัดกันที่เกมนี้มันวัดกันที่ตัว intercept กับตัวอ่าตัว damage แล้วเพราะว่ามันก็วัดที่ พี จี บนมือด้วยว่าใครมี พี จี บนมือหรือเปล่าถ้าสมมุติเกิดว่าเขามีสี่ dam ถูกปะเราสามารถยิงขึ้นเป็นห้า dam ได้เขามีสี่ dam เสร็จปุ๊บเราใช้เทคเนี้ยยิง เราลงบาร์ดาร์กยิงแถวหน้าทิ้งไปตัวหนึ่งเท่ากับว่า เขาจะเหลือตัว intercept ตัวเดียวเราตีได้สามรอบจริงเขาเหลือตัว intercept ตัวเดียวแล้วไปวัดใจบนมือเขาถ้าบนมือเขามี พี จี สองใบเขาจะรอดแต่ถ้าบนมือเขามี พี จี ใบเดียวเขาไม่รอดนะครับผมอันนี้คือตีแบบวัดใจหรือถ้าสมมติว่าเขามีตัว intercept ตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วลงบัตดาร์กเรามายิงตัวนั้นทิ้งนะครับซึ่งมันยิงได้นะมันจะคำนวณและคำนวณจากทั้งหมดแล้วมันยิงพออยู่แล้วนะครับถ้าเราเดน dam หงายทั้งหมด สามสี่ dam อย่างเงี้ยยิงพออยู่แล้วเรายิงตัวเซฟทิ้งแล้วถ้าเขาไม่มีตัวเซฟเลยอ่ะ เราต้องตีซ้ายตีขวา van นะเขาต้องรับสาม wave เนี้ยเขาต้องอย่างน้อยเขาต้องมี พี จี เหลือสามใบถ้าเขาห้า dam นะครับมอเดตอ่า Dark Ruler เอามากดดันในช่วงเวลานี้ค่อนข้างดีซึ่งเวลาเล่นจริงๆเนี่ย มันพลิกแพลงตามสถานการณ์ได้เพราะเรามีทั้งเลจจิ้งด้วยนะครับเกรดสามมันเยอะครับจะเล่นเลจจิ้งก็ยังเล่นได้จะเล่น Dark Ruler ก็เล่นได้และเลจจิ้งก็เล่นง่ายกว่าเดิมนะครับแค่มีลงมาใครเลจจิ้งไม่ครบอย่างเงี้ยตอนเนี้ยลงเลจจิ้งมาใบเดียวมีมานาอย่างเงี้ยมานาลงมาเรียกสแปมนะครับแล้วกดใช้ text activate text เลจจิ้งมานั่งกินแถวหลังทิ้งแล้วเพื่อให้ได้อ่าตัวมันเองปั๊มขึ้นมือไปมันก็ยังทำได้อยู่นะครับตอนนี้ถือว่าเอื้ออำนวยกันสุดๆโอเคประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ้านคลิปต่างๆของเรานะครับผมอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนสิบห้าบาทครับสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ ฝากร้านผม Trap Shop นะครับสนใจสั่งซื้อนะครับผมใครอยากได้ชาโดภาควีแต่ตอนนี้ก็ยังสั่งจองกันได้นะแต่เรามีขายไปเป็นกล่องนะครับที่ Trap Shop นะครับลิงก์ใน description ล่างเลยฝากแฟนเพจด้วยครับ VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ